ช่วยคิดพาดหัวทำเงินล้านผลิตเงินล้านยังไงให้เราได้บ้าง ให้กดคำสั่งนี้ค่ะ คิดไอเดียหัวข้อการเขียนโฆษณาให้รายการที่ไม่ซ้ำใครเกี่ยวกับจุดจุดจุดลองใส่เรื่องที่เราสอนใส่ธุรกิจที่เราทำตัวอย่างให้เข้าไปที่ Chat GPT นะคะ แล้วลองพิมพ์คำสั่งว่าเขียนโฆษณา 5 รายการภาษาอังกฤษสำหรับ business ตัวอย่างเมื่อแปลเป็นภาษาไทย 1. ปลดล็อกโอกาสระดับโลก ควบคุมภาษาอังกฤษเพื่อธุรกิจและเปลี่ยนแปลงอาชีพของคุณ โอ้โห สร้างคำที่มันดูว้าวขึ้นมาเลยใช่ไหมสมมติเราก็จะเขียนโพสต์หัวข้อ จากห้องประชุมสู่ห้องพักเรียนภาษาอังกฤษเพื่อธุรกิจที่ทำให้ผลลัพธ์ บางทีศัพท์อาจจะแปลกๆ เราไปดัดแปลงนิดหน่อย ต่อมามาดูตัวอย่างเวลาให้หาเรื่องความรักนะคะ หัวข้อการเขียนโฆษณาให้รายการที่ไม่ซ้ำใครเกี่ยวกับความรักนะ AI คิดอะไรมาให้ ฟาร์มความรักปลูกความรักของคุณปราศจากคำพูดเสียงหัวใจร่ายรักบางทีคำก็แปลกๆต้องไปปรับนะ เช่นอะไรคะ บอกรักไม่ต้องใช้คำพูดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ความรักในยุคดิจิทัล รักษาสายสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นเขาบอกมาด้วย ให้โฆษณาเกี่ยวกับเทคโนโลยีแอปพลิเคชันที่ออกแบบมาเพื่อช่วยคู่รักรักษาความสัมพันธ์ และสื่อสารในยุคดิจิทัล เช่นแอปพลิเคชันที่ช่วยในการนัดหมายส่งข้อความความรักได้ง่ายขึ้น คือพาดหัวแล้วบอกด้วยว่าให้เราทำโฆษณาหรือทำคอนเทนต์ประมาณนี้ AI คิดมาให้หมดเลย บางที AI เนี่ยจะให้คำที่เราได้ไอเดียเพิ่มขึ้นในการไปคิดหัวข้อให้มันน่าสนใจ เป็นคำเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะคำสั่งคือเราบอกว่าให้ใช้คำที่ไม่ซ้ำใคร แล้วก็ให้ AI ช่วยคิดได้ อาจจะเป็นหัวข้อโพสต์ แต่เวลาใส่หัวข้อคลิปอะค่ะทุกคนคำมันต้องกระชับและสื่อสารเข้าใจมากกว่านี้ เพราะคนจะมาดูคลิปเราต่อเมื่ออ่านแล้วเข้าใจเลยว่าคลิปเราเกี่ยวกับอะไร เพราะฉะนั้นสั้นกระชับ แล้วจั่วหัวให้ตรงปัญหาเลย ฝึกทักษะนี้เพราะอะไร มันขายได้ตั้งแต่หัวข้อและชื่อคอร์ส เขียนหัวข้อผลิตเงินล้าน รู้เลยว่าเรียนแล้วจะได้อะไร เพราะฉะนั้นให้ใส่ใจและพัฒนา เพราะการลงคอนเทนต์น่ะ ถ้าเราไม่คิดหัวข้อมาก่อน แค่โพสต์โพสต์ไป พอคนไม่ดูเป็นไงเราก็อ้าวทำไมไม่ดู ไม่ใช่แปลว่าบางทีคอนเทนต์เราไม่ดีด้วยนะ แต่แค่หัวข้อยังไม่โดน เพราะฉะนั้นใส่ใจตั้งแต่ปก นอกจากความสวยแล้วหัวข้อด้วย เห็นไหมเราไม่ได้สอนในเรื่องความสวยนะคะ คนจะดูถ้าหัวข้อโดนเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเขา เน้นสั้นกระชับ อ่านแล้วรู้เลยว่าหมายความว่าอะไรไม่ต้องแปลความหมาย เพราะยุคนี้คนไถไปเลย3 วินาทีแค่ไถปุ๊บปัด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 ทิ้ง ทักษะนี้เนี่ยที่เมืองนอกสอนกันเป็นแสนนะคะ เขาเรียก copywriting เพราะอะไรพาดหัวทำเงินได้ พาดหัวผลิตเงินได้ เพียงแต่ว่าพอเราเอาคนกดเข้ามาดูแล้ว หัวข้อผ่านแล้วเนี่ยใช้ AI คิดคอนเทนต์กับ AI คิดหัวข้อ หัวข้อโดยไม่พอจะให้มีเสน่ห์คล้องจองด้วย เช่น เขียนหัวข้อผลิตเงินล้าน เขียนกับผลิต เห็นไหมมันจะดูมีเสน่ห์มากขึ้น แล้วคนไทยอ่ะชอบคำคล้องจองจะชวนกดมากกว่า สมมติหัวข้อคลิป มาเที่ยวสวยมากเลยกับวิธีเลือกที่พักโรงแรม 5 ดาว ที่วิวสวยหลักล้าน อันไหนน่าดูกัน ต้องให้วิธีอะไรบางอย่างใช่ไหม คือเขารู้ว่าเขามาแล้วเขาจะได้ประโยชน์อะไร เขาไม่ได้อยากฟังเราเล่าว่าเรามาเที่ยวทะเลสวย เทคนิคง่ายๆใช้คำว่าวิธีใช้คำว่าเคล็ดลับในหัวข้อ อันนี้รวบรวมมาจากคนสำเร็จบนออนไลน์ เราเจาะเพิ่มจากเมื่อกี้ที่เราให้ AI ช่วยหา เราใช้เป็นไอเดียแล้วใช้สูตรที่ครูให้ในการไปทำไปเติมหัวข้อ เติมคำลงในช่องว่างไม่ต้องคิดเอง และเป็นสิ่งที่คนสำเร็จบนออนไลน์ เกินแสนวิวเขาใช้กันมาแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากได้วิธีการใช้ AI ผลิตเงินบนออนไลน์ ใครเขียนหัวข้อเป็นก็สามารถผลิตเงินจากหัวข้อได้นะคะทักไปที่ข้อความหรือ LINE แอดครูฉัตรได้ค่ะ